สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของบ้านสวนวังกระโจมอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ วันนี้นะคะเราพามาอัปเดตบรรยากาศนะคะของบ้านสวนกันค่ะ นี่บรรยากาศด้านหน้านะคะ ดอกไม้กำลังออกดอกสวยงามมากๆเลยค่ะ สีเหลืองสวยเลยนะคะ นี่เป็นตัวอย่างการใช้ประโยชน์ที่ดินนะคะของโครงการบ้านสวนวังกระโจมอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ตอนนี้นะคะเรายังมีแปลงว่างนะคะ เนื้อที่เริ่มต้นที่ 194.8 ตารางวาถึง 209 ตารางวาค่ะ ราคาเริ่มต้นตอนนี้นะคะ อยู่ที่ตารางวาละ 5,200 ถึง 5,900 ค่ะ นี่สังเกตรังนกบนต้นตาลนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะนี่ เห็นไหมคะโอ้โหบ้านสวนบรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะนี่ ด้านนู้นเห็นวิวเขาชัดมากเลยค่ะ ตอนนี้เวลา 16:18 น.นะคะ เห็นไหมคะ วิวเขาใหญ่สวยมาก ไฟฟ้าน้ำประปาผ่านแล้วนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างการใช้ประโยชน์ที่ดินค่ะ บรรยากาศแบบที่ดินสไตล์บ้านสวนนะคะ ถ้าท่านใดสนใจที่ดินนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะ แล้ว ก็มาสร้างบ้านสวนสวยๆแบบนี้นะคะ โซนที่ดินเปล่าที่ว่างก็จะเป็นโซนโน้นนะคะ เฟส 1 เฟส 2 นะคะ ยังมีว่างหลายแปลงเลย เช่น D3 D4 นะคะ ถัดไปด้านนู้นนะคะ ถัดจากแปลงที่ปลูกกล้วยไปนั้นนะคะ ก็จะเป็นแปลง D3 D4 E5 D8 ทางนู้นนะคะ แล้วก็ G1 G2 G3 G4 G5 นะคะ ด้านนู้นยังว่างนะคะ นี่ ตุ๊กพามาอัปเดตบรรยากาศค่ะ